ไม่มีฝุ่น
เมื่อไหร่เจ้าจะเกิดวะ
<laughs>
หนึ่ง ถ้าตอนนี้กูโรบักมึงอยู่ กูจะใช้
นี่นี่
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเกิดแล้ว
เฮ้ย
โอ้มันต้องเป็นผลไม้
อ่ะเจ้าเกิดแล้ว
สีแดง
ที่หายเลย ถ้าเรียนหิวหิวผลไม้
เจ้าเกิดอ่ะอืมออกเกมเลย
เอ้ยกุหลาบแดงแทงรัก
<laughs> ขอโทษ
ที่ปักอก
นะ เล่น
เอ้ยทำไมมัน
ออกกันดี
ข้าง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 ในจะ
รอสักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ตี
โย้ยเฮ้ย
ไม่ได้
อะไรอะ
ง่วงไป
เอ้ย
โรโนบักเหว
เอ็ม วันเอ็ม วันเอ็ม วัน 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 เอ็ม วัน
เอ็มวันเอ็ม
เฮ้ยปาร์ตี้ฉันแน่
เออโตกู
เร็วอยากให้คาเมนให้คาเมนไรเดอร์ไปช่วย
ไป เอ้ยโดนตามไป
ทำอะไร
อ้าวโค้กหมดอายุ
ปาร์ตี้อะ
อ้าวเชิดกูจะตายแล้วนุ่งลาก่อน
โอ้เช่
อายุภายในหนึ่งภายในหนึ่ง
อ้าวทุกคนนี่งูมันจะอมไข่
เอาต้อง
ทาคามามาซาชิ
ไง
เอาทุกคนไอ้คนไม่
ตัวมันนิดเดียวเอง
เอาทะเล
ฮะ
ใช่ไหมเจ้าตาสีฟ้า
พี่ๆครับ
ซาคือมามิซูชิ
ขอเข้าปาร์ตี้เลยครับ
โอ้
ออปติกลู
มึงชื่ออะไรนะมึงชื่ออะไรนะ
ไม่ก็
ชื่อเซียน
พิมพ์ตัว X ไปตัวเดียวก็เจอแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรียนพิเศษมันจะทำให้กูจำชื่อสมองได้
เอ้ยสมองไม่เชื่ออะไรบ้างวะ
เฮ้ย
สมองมีหลายชื่อไม่มันเป็น
มันมันมีชื่อเรียกอยู่ในแต่ละส่วนของสมองอ่ะกู
กูรู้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 วันนี้
ใช่แหละ
แล้ว
โอ้
มันมีที่
สมองกู
ตาย
เรียกไง
ชื่ออะไรไอ้ก้าสมองกูชื่ออะไร
สมองก็ชื่ออะไร
เชี่ยอะไรเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs>
ให้กูรู้ไงมันมีแบบซิลิบัมอาราบัม อมตะคำเงี้ย
อัลบั้ม
อมตะครับใน
อัลบั้ม
อัปราคัม
สมองเลย
ตีตีเพื่อนแป๊บนึง
ดีมีบูอยู่อีดีมีบูอยู่ในสมองอะ
เราทำไมกด
วิดีโอ
skill X ไม่ติดวะ เกมเกรียน
โอ้ยแล้วมากันหลายคนจัดเกิดตัวเดียว
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวฝึกกับกับกับบ้าน
รอด้วย
ปิงปิงอะไรเนี่ย
เอาข้างหัวร้านกูคืนมาให้ชิว
ที่มันปาร์ตี้มากะปาร์ตี้มา
โต้หัวปาร์ตี้
ไอโตหัวตีโตหัวตี
เฮ้ยไม่โดนอีก
กูมาแป๊บเดียว damage ทำไปเยอะใช่ไหม
เฮ้ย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 
กลับเรือกัน
กูโดนพายุแล้วกูโดน
เรื่องเหลือ
เลือดเลือดเหลือยังเกือบเหลือแสนนึงเหลือแสนแสนหนึ่ง
เออว่ะแล้ว
แสน
ไอ้โน่กูโดนเกรียน
กูจะบินไปทำไมวะกูบินเร็วอยู่เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้บินเมื่อกี้บินมา
บ้านเราด้วย
อะไรนั่น
เออ
How to เอาตัวรอดจากพายุ ทราย
อยู่ไปอย่างนั้นแหละไปอย่างนั้นเลย
นี่
ใช่ไหมแล้วกูจะตาย เออกูตาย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  คาเมนไรเดอร์ล่วงหล่นลงไปในห้องเลย
ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
มึงแต่งตัวเป็นคาเมนไรเดอร์เลยไอ้หนุ่ม
เออกูเป็นไอ้มดแดงอะ
เมื่อกี้กูเปิดบทประมาท
วีอะไรไอ้มันแดงวีอะไร
ไอ้มดแดงมีไอ้มดแดงมีบลัสแคนนอนมีหอกสวรรค์มีดาบมีพันแสง
ไม่หมายถึงกูถามว่า V V อะไร
วีหนึ่ง
วี แปด
We are my space we are
เครื่องยนต์ วีแปด
วีถุงมือมันจะสีสีเงิน
อันนี้เป็นสีเขียว
เฮียเวอร์ชันใหม่
เอ้ยสีสีเงินสีเงินใช่มันสีเงินอะไร
สีก็จะเป็น
เออ
สีแดง
อย่ากดเร็วเกินท่านอย่ากดเร็วเกิน
สีเขียวสีเงิน
กูพูดจริงกูพูดถูกเหรอ
บาเวมบา
ถูกแหละ
<laughs> ชักบีก็ด
โอ้ก็ดีดีดี
ี
คลิปไปเลยเนี่ย
เดิน มาไปเอา
ไอ้คน คนปันหายไปสองซี่อ่ะเหมือนวัยรุ่นทรงช่างเด็กไทย
เฮ้ยมาอย่าบอกกูจะกูจะตายแล้ว
ว่าแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ยังไม่ใกล้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว กูก็ว่ากูลืมเปิดฮาคินี่หว่า
ไอคิมฮิวไปเรื่อยๆฮิวไอโต้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยิมไอ้จอนไอ้จอนวิธีฟาร์มฮาคิแบบนี้คือเราต้องเปิดฮาคิฆ่ามอนเว้ยไม่ว่าจะฮาคิสังเกตไม่หรือฮาคิเกาะก็ตามถ้าทำแบบนี้หมด
ลืมเปิด
ไอเชี่ยมันจะตายแล้วเออ
ฮะ เอาเดี๋ยวไอ้ที่เก็บไม่ทำแบบ Blox Fruits เหรอ
มาแวะ
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเว้ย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 
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือเปิดฮาคิสังเกตแล้วไปฆ่า
เออ เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
รู
กลางอาณาเขต
อุ้ยเลื่อนลดหวบเลย น่ากลัวชิบหายพายุทรายเนี่ย
บาเวมบา
พายุสุดโหด
ไม่ใช่ ดิ
โคตรเท่
ฮาดีดีดีเดิน
โอ้ยมัน
เออมุดน้ำมันมุดน้ำ
ไอ้ยังมุดหากูแน่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเพิ่งเห็นมันมีคิดเข้าฮิตด้วย
มุดน้ำมาแล้วมุดน้ำมาแล้วมาที่ใส่ไอ้เหี้ย มุดน้ำมาแล้วกลางโดมใส่ โคตรอุบาทเลย
เพิ่งเห็นว่ามันมีคิดเข้าฮิตที่
ใช่ที่ที่เข้า
ไม่โดนอีก
เดิน
damage คูณเยอะขึ้น damage คูณหนึ่งจุดสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวฮิวสเต็มหน้า
อ่า อย่า
โอ้ พายุกวน
อ่า
อ่าเฮ้ยเป็นครั้งแรกเลยที่กูหลบท่าลูกบอลน้ำมาได้
ตีน
ครั้งแรกในชีวิต
ตายเลยนะ
กดกดแค่หลบก็ได้
เชี่ยมันจะตายแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แต่กูหลบแบบแดดหลบไง
เฮ้ย เร็วๆก็ก็หลบอะไรนั่นแหละเหมือนกันมาเร็วๆตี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  เกมแปลงร่างเป็นบุดะบุดะ
โซลูราคาเท่าไหร่ในเกมนี้
บราดะอับรา
สปีรัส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 
อับรุดะ
แต่ล่าเป็นอาบาทอน
เดี๋ยวไปแล้วเป็นอวตาร
อับรุดะริมคลอง
เกมนี้โซลูราคาเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
โซลูราคาเท่าไหร่
แสนหนึ่งต้องเวลสามร้อยห้าสิบเลย
อืม โอ้ยโอ้ยจะตาย
ต้องสามร้อยห้าสิบ
จะตายอีกแล้วเอือกูตาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงมาแล้วก็ตาย
กู
ไอ้กล้ามาส่งเฉยๆอ่ะ
กูมาส่งอะ
เฮ้ย แท็กซี่
ขอผลหน่อยพี่
คิริตี้คิริตี้คิริตี้
แต่ damage มันก็พอแล้วสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เออ damage ใกล้ก็พอแล้วเหลือไอ้คิมไอ้
พี่ขอผลหน่อยครับพี่
ต้อง damage ได้สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น
คิมรีบทำ damage คิมรีบทำ damage
เต้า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 
พี่ครับขอผลหน่อยครับพี่
เฮ้ยพาผลภาพแบบนี้ไม่เหมือน Blox Fruits อ่ะผลภาพแบบนี้ใช้ขาขาเท่าไหนเวลาใช้ท่าเตะรัวๆขาก็เท่านั้นแต่ของ Blox Fruits
ขาดจิ๋ว
เป็นก้านเลยเหี้ย เฮ้ยไอ้คิมฮิวให้ว่ะขอบคุณมาก
ขอชีวิตตัวเอง
กูก็
เราต้องหามันได้ละไอ้ดาบนั่นแหละ
ตี เอเนล
เราต้องมีทุกคน
เรากูว่าคืนนี้กู drop แน่เชื่อกูเปล่า
กูตีเอเนลรอ
เหี้ย
ตีเราทำควยอะไรไม่เหี้ยไม่มาช่วย
ไปไม่ทันละ มึงเดินจาก
เมื่อไหร่จะได้ออกจากที่นี่วะแม่ง พี เอ็ม สองจุดห้าเยอะชิบหาย
มันไม่ใช่พีเอ็มสู่สายเข้าไปในปอดเพื่อ
ไม่น่าใช่ พี เอ็ม สองจุดห้าแล้วล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนก่อน
มันจะตาย
จะตายจะตายน่าจะสาม
ไปแล้ว
พีเอ็มสามจุดศูนย์มั้ง
พัน
พี เอ็มสามจุด
จะ
ห้าจุดศูนย์
ศูนย์ กูว่ากูว่ามันใหญ่กว่านั้นนะ เม็ดทรายมันน่าจะใหญ่กว่านั้นมากเลย
ไม่ดรอป
ไม่ดอก
เอ้ยดูท่าตายดิต้องดูดินอนเป็นนอนเป็นงูเลย
เฮ้ยก็ได้ ออฟรีสี่ฮาคิ
ไอ้ตัวได้เลย
เอ้ย
เอ้ยขอขอขออยากได้
เอ็ม
แต่กูอยากใช้
เออ
ใช้หรือไม่
อ่าใช้เลยดิใช้ดิ
พายุทราย
กลัวกลัวได้สีแบบ
คืออะไร
ไอ้สีชมพูก็ได้นะไอ้โต้
พายุทราย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยพี่จะตาย
เปิดดิ
ได้สีอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ต้องเปิดดิ
เฮ้ย
เฮ้ยสีแดง
สีแดง
ไอโนอะไร
เฮ้ยสีอาร์ จี บี
เฮ้ยสีอาร์
ไอ้ต้องอาร์ จีบี
จีบี
เฮ้ย อาร์ จี บี โอ้ยอิเซรัก
เฮ้ย สุดโหด
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำคลิปเลยรีวิวทำคลิปเลย
เท่ ต้องทำคลิปดิทำคลิปรีวิวสีฮาคิเรนโบว์
ได้ฉายาวะ
ไอ้เหี้ย
สำหรับคนชอบเกย์สุดเท่
ทำคลิปแบบ
ได้ฉายาวะ
วอลบีจ้า